จาก จอ แล้วก็ เสือจ้อย
นี่โดนจากจอมเสือจ้อย นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าแต่ละคนอยู่ในภพชาติไหนแล้วก็มีความน่ารักอย่างไรนะคะ โบ หนูเลยลูก
ค่ะ
เธอคืออนงทุกชาติเลยหรือเปล่า
ค่ะ ในเรื่องเป็นอนงทุกชาติเลยค่ะ แล้วก็มีชื่อเดียวค่ะ อนง อนง แล้วก็อนงค่ะ แค่นั้นเลย
แต่แต่ละชาตินี่ก็จะมีความเป็นแตกต่างกันไป
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
เด้อ ได้สิค่ะคุณทัพไทยคะ
ผมทำเป็นไทย
อ่าฮะ
ดอกครับ เป็นไทยกับดอกครับ สองคนครับ
อ๋อชื่อไทยกระดอกเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้นึกว่าด่าขอโทษค่ะ
เปล่าครับชื่อครับ
ชื่อหรอ
ชื่อครับ
เดี๋ยวค่อยบอกนะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะคุณแจ็คล่ะคุณแจ็ค
ครับผม ครับก็เป็นทองก้อนนะครับกับจิ๋วครับผม
แต่ทำไมน้อยกว่าคนอื่นเขาอะ
อะไรนะครับ
ทำไมน้อยกว่าคนอื่นเขาอะ
ตามคุณเอสเลยครับ <laughs> เพราะว่าไม่กล้าขัดครับ
ไม่คิวเยอะจ่ายตังค์เยอะแจ็คก็เลยรับแค่สองชาติ
แล้วอ๋อ ได้มาแค่สองชาติ
ผู้ใหญ่เยอะครับไม่กล้าหยาบ
ไหนจะหนังเราเองอีกเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะคุณฝนนะคะอุ้ยเรียกคุณฝนกระดักปากเลย
ครับผม
เรียกอีก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณฝนค่ะ
เป็นทองหยิบนะคะ แล้วก็เป็นผ่องค่ะ
นี่นะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะได้ติดตามว่าแต่ละ character เนี่ยมีความน่าสนใจ
trailer ไปรับ feedback มันเป็นยังไงบ้างครับ
Feedback ดีนะครับ ดีมากครับ feedback ดีมาก คือคนอยากดูเยอะนะครับ มีการไปสำรวจเรื่องการดู trailer เรื่องแบบอยากดูมีคนอยากดูเยอะมากนะครับทั่วประเทศเลยครับ
อย่างไรเขาสับสนว่าสรุปแล้วโบหรือว่าไทม์ไทยใครเป็นนางเอก
ไม่ต้องสับสนเลยครับผมอยู่แล้วครับ
โอ้โชว์เลยวันนี้
จริงๆโบมีก็เป็นแค่ชื่อเรื่องเฉย
จริงๆแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ย ก็จะยิ่ง confirm ว่าใครเป็นนางเอก
โบดูเหมือนรู้ชะตาเนอะ
รู้ครับตั้งแต่ตอนถ่ายละ insert
trailer มีแต่ผมไม่เห็นเหรอครับ
พอเขาไม่อยู่ว่าถ่าย insert
ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะโบขยับเข้ามาอ่ะโบกับพี่จี
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้อนงสองชี้ๆกันหน่อยอนงสอง เอามีการจับตูดด้วย
เราสองสามคน
อ่ะเป็นไงเราสองสามคนเป็นยังไงบ้างขยับตรงกลางหน่อยค่ะ
มันจะมี part ให้จิ้นไหมคะ
ของโบกับพี่จีก็มีบ้างค่ะ ให้พอได้เห็นว่าเราเล่นเป็นชื่อเรื่องนะอะไรเงี้ยส่วนของเขาคนนี้ก็จะมี part ให้แบบว่า มีจังหวะ พอรักกันแบบเคลื่อนไหวด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆมันต้องเป็น
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆอนงตาย
ใหญ่มากนะ
ชื่อเรื่องเขาเป็นผีตายเป็นเรื่องของเรา
แล้วตอนเคลื่อนไหวกันนะระหว่างพอรักอะใหญ่มาก
เออ
ขาวอมชมพู
เดี๋ยวอันนี้กำลังพูดถึงโครงสร้างซีนหรือเปล่าหรืออะไร
ต้นขา
ไม่เพราะว่าภาคแรกอ่ะโจกับอนงไม่สามารถโดนตัวกันได้
ใช่
ครับ
แต่เขาสองคนเนี่ยภาคเนี่ยเขาก็มี love scene กัน
ครับ
หวานกัน บนการเคลื่อนไหวแล้วก็สีชมพู
มีขนป่ะมีขนป่ะ
มีขน
มีขนมีขนมีขน
โบรู้สึกไงเหมือนเมื่อกี้เราบอกว่ามีบ้างทำไมเราถึงใช้คำว่ามีบ้าง
เพราะเป็นภาพยนตร์เยาวชนค่ะ อาจจะมีมากไม่ได้ ก็มีให้คนดูได้พอชื่นใจบ้าง หรือเปล่า
พอกลุ้มกลิ่ม
ใช่แบบกลมกลิ่มไม่พอแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าความหลอนล่ะคะความหลอนว่า อารมณ์ภาคแรกก็มีหลอน
ไม่ค่อยหลอนนะ
ชาติน่าจะชาติสองน่าจะมีแบบฉากแบบ เรากิน
คืออะไร
ไส้กินอะไรบ้าง
แล้วมึงอะไรกันวะเนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อไม่ใช่จิ้มแก้ม20
อ๋อจิ้มแก้ม20เหรอโอนเลยอ๋อ อ่ะอย่างอาทำไทยเป็นยังไงบ้าง ภาคนี้เราบทบาท
ก็รู้ตั้งแต่แรกเลยครับว่าเป็นตัวหลักของภาคนี้ คือดูตั้งแต่ดู trailer ก็ดูออก มีการเล่นเยอะมากแล้วบอกว่าค่อนข้างเยอะ
เราสงสารไหมว่าโบมาทำไม
มาเป็นชื่อเรื่องครับ คือเขาดันรับชื่อเรื่องมาตั้งแต่แรก เพราะว่าหลายชาติเนี่ยอนงใช้ชื่ออนงตลอดแต่อันนี้จะเปลี่ยนเพราะว่ามีความหลากหลายมากขึ้น
ถ้าหนังฉายไปแล้วยังจะเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม หนังฉายแล้วเรายังเป็นเพื่อน
จริงๆดูเหมือนเป็นนะครับแต่ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกแล้วมันก็นานแล้ว
อ๋อเป็นนักแสดงการแสดง
ใช่เป็นนักแสดงเพื่อนร่วมงานกันทั้งคู่ เฮ้ยหยอกหยอกหยอก
อ่ะพี่จีเป็นไงบ้างต้องร่วมงาน กับ นายเอกแล้วก็นางเอก
เรียกว่าเป็น entertainment ระหว่างกองของผมนะก็คือแบบนั่งเครียดๆเดินออกมาจากซีนเนี่ย ต้องเถียงอะไรกันทั้งวันเนี่ยเดินก็ต้องมา แล้วก็ต้องมานั่งคุยเป็นภาษาแบบ อีกโลกมนุษย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
discuss
discuss ครับผม
อยากเข้าพระเข้านางเราหนักใจคู่ไหนมากคนไหนมากสุด
ไม่หนักใจ
แต่ดูสีหน้าหนักไปแล้วนะ
ไม่
ตัวเองอย่าสิ ตัวเองก็
กูทำอะไรวะ
เอ้าอยู่เหรอเอ้ยวันนี้
กับโบกลับไปไงกลับมาร่วมงานกับโบครั้งนี้
สนุกเหมือนได้เหมือนปิดเทอมแล้วเปิดเทอมกลับมาได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเหมือนได้กลับมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็จริงๆมีอีกหลายอย่างมากๆเรื่องนี้บอกว่าคือพอด้วยความมันเป็นหลายภพหลายชาติใช่ไหมครับมันทำให้เราทบทวนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์อ่ะอย่างที่เคยบอกไปว่า เราเจอกันในชาติเนี้ยเราก็จะไปเดทกันบอกว่าดูหนังกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีแฟนในยุคบางระจันมีแฟนในยุคแบบว่า2511มีแฟนในยุคย้อนกลับไปอะไรเงี้ยเราจะมีชีวิตรักในความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเนี้ยเป็นมิติใหม่ของคุณธามไทกับโบกับทุกคนมากๆเลย
เอามีเซอร์ไพรส์
เรียกว่าเซอร์ไพรส์
โบถามเซอร์ไพรส์อะไร
อ้าว
ความแตกต่างของตัวละคร
มันใหม่หมดเลยไงโอ้โห เสียเลย
ไม่ก็นึกว่าเป็นซีนที่เราไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายด้วยหรือเปล่า
เขาอ๋อใช่ทุกวันนี้
มีเยอะมาก
คุยกันเหมือนอ่านบทคนละเล่ม
ใช่
เรียกว่าเรื่องนี้จีก็ดูแลตัวเองเพื่อที่จะโชว์ว่า
เป็นฟิลเตอร์ครับที่เห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งเป็นฟิลเตอร์ดูตัวจริงอ้วนเลย
ชุดซิลิโคน
เป็นซิลิโคนแล้วเพชรเขาซื้อแอปมา แต่ภาคสองเป็นพรีเมียมแล้วก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยฟิลเตอร์ ไปดูฟิลเตอร์กันได้
อย่างไรคุณฝนเป็นไงบ้างคะกับสองคู่นี้เราเป็นอยู่ในกองเราจิ้นคู่ไหนมากกว่ากัน
เหนื่อยใจ หนูเหนื่อยใจ
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆนะหนูแอบสาววาย
ยังไงเห็นว่ามีการถ่ายคลิปจับก้นกันด้วย
โอ้ยมันมากกว่านั้น มีการนั่งตักกันว่ะ
โบถามว่ามีด้วยเหรอ
มี
ไม่โบถามทางไทย
ถามไทยว่าจับก้น
จับก้นไม่มีแต่มีการนั่งตัก แต่ไม่รู้เป็นคู่ไหน
ผมว่าสิ่งที่คนอยากจะได้เห็นจะได้เห็นนะครับ ทั้งสมมติทั้งอนงกับโจทั้งโจกับก้องก็จะได้เห็น เหมือนที่ภาคหนึ่งเราเคยได้ดูกัน ความจิ้นความฟินระหว่างคู่นี้กับคู่นี้ได้เห็นหมดทุกอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีเพิ่มเติม ของการ พบของการเจอกันในภพชาติต่างๆนะครับคือหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจาก romantic comedy ก็จะมีเรื่องแฟนตาซีแอคชั่นดราม่าอะไรเต็มไปหมดเลย อยากให้ทุกคน ไปดูจริงๆเลยผมแบบ ทำเองยังชอบเองเลย อยากให้ทุกคนดูจริงๆครับ
สุดท้ายภาค3มีไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ภาคนี้ไงครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
แต่ว่าภาคสาม
ภาคสามมีไปแล้วครับ
ไม่ใช่ชื่อนงเลยนะ
คือถ้ามีภาคต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ภาค3แล้วมันจะเป็น5เพราะว่าเรา2 3 4ไปแล้ว
อันนี้เป็นต่อไปเป็น5 6 7
5 6 7
ภาคห้าชื่ออะไรคะ
มนุษย์แล้วตอนนี้
ถูกดิเก่งมากเลย
สมแล้วเป็นภาพยนตร์ไทยคนไทยพูดเรื่องจริง
พูดไปเรื่อย
ฝากติดตาม
ครับ อยากให้ทุกคน ประชาชนชาวไทยนะครับ ติดตามภาพยนตร์เรื่องอนงค์2 3 4 ชาตินะครับฉาย 30 ตุลาคมชาตินี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ